วันนี้ก็จะมาร้องเพลง ให้ผู้ชายนะทุกคน คือ ตอนนี้ จะมาเขาเรียกว่าอะไรมาแถลงข่าวอ้ำก็จะมาแถลงข่าว <laughs> อุ้ยดาราเนาะ <coughs> พอดี มีเพื่อนเขามาถามนะเขาบอก คนนั้นไปไหนอะไรเงี้ยเลิกกันแล้วเหรออะไรเงี้ยเขาก็จะถามไม่คุยกันแล้วเหรออะไรเงี้ยเลิกกันแล้วนะทุกคนอ้ำก็จะมาบอกว่าเลิกกันแล้ว เพราะว่า มันคือมันไปกันไม่ได้อะทุกคนคือบางครั้งเราเราให้ใจเขาเยอะมันก็เจ็บอะเนาะทุกคนเนาะอ้ำเป็นคนที่แบบไม่ชอบ อะไรที่ไม่มีคือถ้ามันเจ็บเยอะๆมันมันทนไม่ได้ไงทุกคนก็ก็ก็เราก็ต้องถอยออกมานะทุกคนเนาะแต่แบบ ไปฝืนมันมันก็ไม่ใช่มัน คือถอยออกมาทั้งที่ยังรักอะเข้าใจไหมเออนั่นแหละก็จะเจ็บนิดๆอะไรเงี้ยคือจริงๆเราเขาไม่ได้ผิดนะทุกคนเพราะว่าอ่า อ่าเราเราเราไปรักเขาข้างเดียวเราไปแอบชอบเขาข้างเดียวอะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้ชอบเขาไม่เคยชอบเราเขาไม่ได้รักเรา อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ผิดใช่ไหมแต่เราอะเราผิดที่ไปไปไปชอบเขาอะไรเงี้ยก็รู้รู้อยู่อะไรเงี้ยว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม แต่ไม่เป็นไรเนาะทุกคนแล้วทีนี้อยากจะบอกเพื่อนๆนะทุกคนแบบ ไม่ไม่ต้องถามแล้วนะว่าเขาไปไหนอะไรเงี้ยเออเลิกกันหรือยังเลิกแล้วนะคะเลิกแล้ว อ่าเราเราเริ่มเองเราเลิกเองทุกคนเข้าใจไหมแต่เขาเขาไม่ได้อะไรกับเรานะเขาแบบเฉยๆอะไรเงี้ยเออเขาไม่ได้แบบมาเขาไม่ได้แบบมาแบบไม่ได้มาใส่ใจไม่ได้มาสนใจรับรู้เรื่องอะไรหรอกเอออะไร แต่ว่าเราอะเป็นเองใช่ไหมเราเราต้องจัดระเบียบตัวเองเองใช่ไหมเราเราเริ่มเองเราเราผูกเองเราก็เราก็ จัดระเบียบตัวเองเองอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ แบบแบบอ้ำมาอ้ำมาแบบไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอะอ้ำแบบ อ้ำมา มาแถลงข่าว แล้วทีนี้อย่ามาถามอ้ำนะเพราะบางครั้ง ทุกคนเวลาถามถึงเขาอะไรเงี้ยบางครั้งเราเรากำลังทำใจอยู่ใช่ไหม เราไม่อยาก เราไม่อยากไปนึกถึงเขาอะเข้าใจไหมทีนี้อย่ามาถาม เรื่องเขากับอ้ำใช่ไหมอ้ำอ้ำอ้ำอยาก ไม่อยากคิดถึงเขาไงฉะนั้น อย่าถามนะทุกคนอืม แล้วทีนี้ อ่าช่วงอกหักก็จะมาร้องเพลงไงร้องเพลงร้องเพลงให้ผู้ชายอืมร้องเพลง ร้องเพลงให้ผู้ชายอย่างเงี้ย <coughs> เพลง <coughs> เพลง แฟนเก่าดีกว่าเนาะ ดีไหม น่าจะดี มีไหมอะเพลงแฟนเก่าอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะหาก่อน <laughs> อกหักทีไรก็มาร้องเพลงให้ผู้ชายเนาะโอ้ยไม่เคยมีผู้ชายไม่เคยมาร้องเพลงให้เลย <coughs> แฟนเก่าดีกว่าเนาะว่าเลิกกันแล้ว เอาเพลงแฟนเก่า แฟน เก่า คาราโอเกะ <coughs> กลัวร้องไห้อ่ะกลัวร้องไปแล้วแบบ กลัวร้องไปแล้วแบบ ร้องไห้ไปอะไรเงี้ย อ่างว่าสองหน้านี้มันจะอะไรดูดีอ่ะเข้าใจไหมทุกคน ได้ยินไหม ใครซ่อมอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้แบตมันหมดมันสะดุด เริ่มใหม่นะทุกคน เจอหน้าเธอกี่ครั้ง ฉันก็ยังต้องทนทำเหมือนไม่มีอะไร ทั้งที่ฉันนั้นอยากขอร้องให้เธอเปลี่ยนใจ ให้กลับมาเหมือนวันที่เราเคยรักกัน มองหน้าเธอวันนี้ เธอช่างมีความสุขไหมเหมือนตอนรักกับฉัน ฉันที่เป็นคนใหม่คงเป็นผู้ชายในฝัน เมื่อหมดความสำคัญฉันจึงต้องทำใจ แค่คนที่เธอลงมาเธอใจผูกพันฉันทำได้เพียงแค่นั้น ไม่มี ความหมายคงต้องยอมรับ ทำอะไรไม่ได้ ปากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกๆครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันดูว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไงเธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ต้องเจียมตัว ฝากถึงผู้บ่าวคนนั้นนะ คนนั้นอะคนเดียวคนนั้นแหละ เขารู้ดี <laughs> เขาจะรู้ได้ไงนะโอ๊ยก็เรามโนอะมโนอยู่คนเดียว แค่คนที่เธอลงมาเพ้อใจผูกพันฉันทำได้เพียงเท่านั้น ไม่มีความหมายคงต้องยอม รับทำอะไร ไม่ได้ ปากบอกว่ายังรักยังคิดถึงเธอ ทุกๆครั้งที่เจอฉันก็อยากให้เข้าใจ แต่มันก็เท่านั้นฉันรู้ว่าสายไป เพราะว่าถึงยังไงเธอก็คงเลือกเขา ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ต้องเจียมตัว ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า ที่ต้องเจียมตัว ฉันคงเป็นได้แค่ แฟนเก่า